สำหรับเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ฟังเพลงที่อยู่มานานนะครับ เพราะว่าปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมกันอยู่ ปัจจุบัน FiiO ก็ได้ออกเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นใหม่ออกมานะครับ โดยใช้ชื่อรุ่นว่า ที ที สิบสาม สเปคต่างๆที่ให้มานะก็ถือว่าคุ้มค่าตัวมาก โดยในรุ่นนี้นะครับจะแบ่งเป็น สอง แบบหลักๆก็คือ รุ่นที่มีบลูทูธกับรุ่นที่ไม่มีบลูทูธสำหรับรุ่นที่มีบลูทูธนะครับเรียกได้ว่าออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับการฟังเพลงในยุคปัจจุบัน เพราะว่ามันได้ความสะดวกไม่ต้องต่อสายอะไรให้วุ่นวาย แต่ไม่ต้องกลัวว่าคุณภาพเสียงจะออกมาไม่ดีสู้กับต่อสายตรงๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าบลูทูธที่ FiiO ใส่มาให้กับเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ aptX เอช ดี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดของการฟังเพลงผ่านบลูทูธณตอนนี้ ดังนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพครับ ขอให้ใช้กับลำโพงหรือว่าหูฟังที่รองรับเทคโนโลยีนี้เหมือนกันก็พอ ตัวบอดี้ก็เป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ ซึ่งมักจะพบเจอได้ในเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นแพงๆหลากหลายหมื่นขึ้นไป หัวเข็มที่ใช้ก็ใช้ของ Audio Technica ทั้งหมดที่ว่ามาราคาก็แค่ แปดพัน กว่าบาท ถ้าสนใจก็กดดูที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ